สวัสดีครับ ดูรถอะไรเอ่ย
ที่ไลน์มาถาม
ดูรถอะไรเอ่ย
ไอตัว Avanza พี่
โอ้โหมาทั้งหมู่บ้านเลย
ที่โทรมาเมื่อกี้ไอ้พี่
Avanza มีอยู่2คัน
ดาวเท่าไหร่พี่ผมไอดูตัวไอ
ไม่ต้องดาวเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
2 ปี 2005
แจกฟรีแจกฟรี
โอ้ยไม่เล่น ผมดูตัว
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
ได้
ได้เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เผื่อเป็นดาว TikTok
ไม่เป็นไร
คือทะเลเอาขึ้น
มีตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย
เดี๋ยวเราดูตัวที่พี่โฆษณากันเถอะ
ต้องทำความสะอาด ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
ใน ยูทูบอ่ะพี่
ใช่ใช่ตัวนี้เกียร์ธรรมดาใช่ป่ะ
พี่เอาเปิดฝาโปรงได้ป่ะ
เกียร์ธรรมดา ได้เลยเปิดได้เลยไม่ได้ล็อกเปิดได้เลยมาจากไหนกันเนี่ย
ชลบุรีครับ
โอ้ลายสักสวยมากเลยเฮ้ยเท่ว่ะ
<laughs>
ลายสักแค่นี้พอนะไม่เลอะเทอะดี
เป็น story เพลง
เจ๋งอ่ะ เรามาจากชลบุรีกัน
อยู่กรุงเทพแต่มาจากไปเที่ยวมา
อันนี้จอมันใช้ได้ไหมเฮีย
จอเหรอจอ ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่มาไกลมาจากชนนี่อะไรข้าวหลามเหรอน่ะ
หนองมนหนองมน
เหรอ
หนองมนหนองมน
แน่นอนอ่ะ พกข้าวหลามมากินด้วยกลัวไม่รู้ว่ามาจากชน เครื่องนิ่งแน่นอน เครื่องนิ่งแน่นอนมาจากชนนะมาจากชน วันนี้ก็ลูกค้าพอได้สองเจ้ามาจากชน อันนี้อะไรอ่ะถามจริงข้าวหลามหรืออะไร
น้ำ
น้ำ
กระท่อม
กระบอกน้ำ
ใช่ป่ะ
น้ำตาลสด
อ๋อตาลสด นึกว่าข้าวหลามน้ำตาลสดนี่เอง ดูกัน
อันนี้มันใช้เอกสารอะไรบ้างเฮีย
เราอาชีพเรา
หนังสือรับรองเงินเดือน
มีเป็นสลิปเหรอทำงาน
ผมอ่ะของผมอ่ะไม่มีสลิป
นะ
แต่ต้องขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือน
รับรองเดือนได้แค่นั้นเลย
แล้วก็ statement
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ของผม16,000
เฮ้ยซื้อคนเดียวเลยไม่ต้องค้ำนะ
ไอ้ statement เนี่ยผมสามารถใช้ดึงแล้ว
ไม่ต้องค้ำ ในแอปได้เลย
ซีหลอกออกมาได้เลยใช่ไหม
ได้เลย ได้เลยได้เลย
อ๋อแต่หนังสือรับรองเงินเดือนอ่ะทีเนี้ยผมต้องรอเจ้าของบริษัทเขามาเซ็นอีกทีเนี่ยผมไม่รู้ว่าวันไหน
ได้เลย ได้ ก็เดี๋ยวค่อยส่งไลน์มาได้
อ๋อ
วันนี้ถ้าไฟแนนซ์ว่างนะผมยังติดต่อไม่ได้เลยไฟแนนซ์เนี่ยวันนี้วันหยุดไง
แต่ผมสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวยื่นถอนได้ใช่ไหมยื่นเช็คได้
ได้ ได้ได้ ได้เลยอันนี้มันจัดได้กรุงศรีที่เดียว
อันนี้ป้ายทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นใหม่เปลี่ยนให้
เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ฮะ ป้ายรถทุกคันถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่ต้องเป็นกรุงเทพหมดเพราะว่ามันง่ายต่อการดำเนินการ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกอย่าง เป็นกรุงเทพก็ดีแล้วเราอยู่ชลแล้วใช้รถป้ายกรุงเทพ
ไม่อยู่กรุงเทพครับที่มาจากชลคือไปเที่ยวมาก็คือตีรถกลับชลเข้ามานี่
อ๋อที่บอกว่ามาจากชล่
ใช
โอ้ยไปเที่ยวชลมา
ใช่ไปตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้นอนกันเลย
อ๋อ นึกว่ามาจากชลบุรี
ไม่ครับไม่
ไปกรุงเทพนี่แหละ
อยู่กรุงเทพนี่แหละ
กรุงเทพนี่แหละนี่ก็ผ่อนไม่แพงนี่7ที่นั่งผ่อน 3,000 กว่าบาทป่ะหรืออะไรที่ลงไว้อ่ะ
น่าจะครับ
น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาท7ที่นั่ง สบายสบาย7ที่นั่ง
นี่ดาว
อันนี้ต้องใช้อะไรป่ะพี่
ยังไงครับ
ก็ใช้บัตรใบเดียวซื้อเป็นชื่อน้องเขาใช่ป่ะ
ใบเดียว บัตรใช่บัตรประชาชนเนี่ย
บัตรใบเดียว
ลองเลยไหม
แล้วสลิปเงินเดือนหรืออะไรต้องเอาไหมพี่
ผมติดต่อไฟแนนซ์อยู่คุยกับน้องแล้วบอกน้องหมดแล้ว
คุยแล้วเขาคุยรายละเอียดแล้ว
คุยกันไปแล้วแป๊บเดียวผมทำงานไว
ได้
แต่ส่วนใหญ่ Avanza ส่วนใหญ่
ลองเลยไหมเพื่อน
Avanza ส่วนใหญ่ดี
ลองเลยไหม
ไม่มีชนเดิมๆหมด
ลองขับไม่ลองขับเหรอไม่ลองขับ
ไม่ต้องลองเพราะว่ารับประกัน30 วันอยู่แล้ว รับประกันสินค้า30 วัน
ไปไม่เก็บ
เดิมหมดเปิดท้ายดูยังเปิดท้ายดูยัง
เดี๋ยวดูท้ายดู
เปิดท้ายดูหน่อย
เปิดไฟเปิด กระจกอะไร
ไปมาตายไปเลย ตายไปเลยประหยัดน้ำมัน
อันนี้พับได้เหรอ
พับได้ครับพับได้อันนี้พับได้
ถ้าโชคมันเป็นอย่างนั้นจะ แก้ได้ไหม
โช แก้ได้เดี๋ยวแก้ให้หยอดน้ำมันหน่อยก็หายเลย บอกพับอย่างนี้ พับอย่างนี้พับได้เลย